เว้ยเอา
กราบสวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับช่องสล็อตสายหลอนนะฮะนะมาทุนกับ200นะครับนะ
เฮ้ยอันไหนอ่ะ
เริ่มต้นที่ bet 12ครับผมไป fail นะครับรอบแรกไปรอบ2ครับ ย้ำครับผม หาย3ช่องครับผมอ่ะ โล่ช่องแรกมา โอ้ไป2 3 4ถ้าโล่เข้าช่องแรกนี่ได้แน่นอน
ไป
โอเคครับหาย3องุ่นมา องุ่น4สวยครับมา องุ่นช่อง2โอ้โห มีตั้งหลายมีตั้ง2ช่อง ไปครับผม โอเคครับมา หาย5ช่องครับผม ย้ำครับ โอเคครับผมมาหาย3ขวาลงมา ขวาลงมา3ช่อง สวยครับผม
เอาดิเอาดิเอาใจปะล่ะ
สวยมาไม่เป็นไรครับผมได้เบ็ดคืนฮะ โอเคครับมา องุ่น4ช่องครับ
ถูกแล้ว
ไปครับ12ยาวๆครับผมนะ มาครับผมองุ่น3ดาบคู่3องุ่น4นะครับผมนะบวกไป20แล้วนะครับผม ขวาน3ครับผมสวย จะเข้า free spin แล้วองุ่นเข้าช่อง2ครับผมนะ อด free spin นะครับผม
โล่ร้อยแต่ละตัว
สวยครับผมนะ
ลูกคอยไม่
สวยบวกมา24ครับ
กับอะไรกับคอยไม่
ไปครับผม12ยาวๆนะครับ โอโบนัสเกือบลงนะครับผมนะได้โล่3ช่องก็ดีครับมาให้ช่อง2ไปลงช่อง3แทนนะครับ ไปครับผม ยาวๆครับยาวๆมาเปิดเทอร์โบนะครับขยับ bet กันเล็กน้อยมา 13.5 ครับผม ไปครับย้ำครับ มาครับบวก9มาขวานคู่3ช่องนะครับผมนะ ไปครับผมโอเคครับผมมาเต็มแถวครับมา สวยมา โอโลอีกสวยมาองุ่น เฮ้ยมันลงคนละช่องนี่ว่ะ อดเลย โอเคครับบวกไปที่67ครับมาที่ทุน200เหมือนเดิมครับผม ย้ำครับผมตอนนี้ที่ลดมา11ที่9นะครับมา 10.5 นะครับผม
เชี่ยอะไรมืดวะ
ไปครับ12ครับ เต็มแถวครับผมมาสวยโล่มาอีกสวยครับ สวยสวยบวกอีก64นะครับผมกลับมาเท่าทุนเหมือนเดิมนะฮะ ไม่ขยับไปไหนเลยครับผมนะ เป็ดที่9ครับไป มาบวก3ครับ ไปครับผม บวกอีก9ครับผมมา ไปครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ไปครับผม สวย มา 10.5 ครับผมมาไป สวยครับโล่3ช่องครับ
จะเดินมาก็เนี่ย
นะครับสวยครับผมมา ย้ำไปครับย้ำไป ย้ำไปสวยครับมานะครับตอนนี้ก็ทุนอยู่ที่180อยู่นะครับผมนะ บวกอีก3ครับองุ่นลงมาสวยครับ3มายังไม่ถึงเบ็ดเลยนะครับผมนะไป ไปครับผม ไปครับเราขยับบ้างนะครับเดี๋ยวขยับบ้าง ไปที่15เลยเรา15 15ไปครับผม ไปอีกทีครับ ย้ำครับผม ย้ำครับโอ้เละเละเละ ออกเทอร์โบออกครับเทอร์โบออกไปลองไปดูครับผม นี่มา ให้3โล่3ครับ เดี๋ยวจะไม่ได้คืนไม่เป็นไรครับไปต่อครับผม มาโล่3ครับโอ้โหมงจะมาอะไรเยอะแยะเนี่ย มาตัดลายอะไรเยอะแยะเนี่ยฮะมาครับมาเพิ่มมา30เลยครับไปสักเบ็ดครับผม1 2 3 4โอเคครับมา
ชุบกูหน่อยชุบกูหน่อย
ให้ 3โล่ 4นะครับ
โอ้ขึ้นไปทำไม
องุ่นสวยไหม2 4 5 6โอ้โหวายมาทั้งที บวก80ครับผมมาที่130ครับ ลดมา15ครับผมไป
2-0แล้ว
ไปครับผม เพิ่มมา30ครับไป ไปครับผมมงมงมง มง องุ่นลงมาสวย โอ้เช็ดเข้ ไอ้โล่ต้องไปช่องซ้ายช่องแรก โล่ช่องแรกสวย1 2 3 4สวยครับมา ตัดหน้ามงยังมีโอกาสลงอีกทีโอ้โหเหมือนฟันไปยัดเย่ มาครับบวก40มาลดมาที่15นะครับไปครับผม ขวาน3ครับสวยมาให้ช่อง3สวยครับผมองุ่นต่อนะฮะองุ่นน่าจะต่อนะครับผมนะ องุ่นมา โอเคครับผม ลงอะไรก็ได้มาลงอะไรก็ได้มา เฮ้ยได้ว่ะโอ้โหสิงโตบวกอีกทีครับผมเข้า free spin ครับผมมา ไปครับผม ไปครับ โอเคครับมาหาย3ช่องครับ ขวานอีก3ช่องครับผมมา โอเคครับบวกมาที่50นะครับอยู่ที่2 free spin นะครับตอนนี้
ใกล้ไหมนะ
ไปครับผม โอเคครับมาหาย4ช่องครับผม โล่ช่องแรก โล่ช่องแรก โอเคครับบวกอยู่ที่60นะครับผมมา130เท่าเดิมนะครับผมนะ1 2 3 4สวยมา หายมาอีกมา สวยครับมาต่อไปจะเป็นองุ่นนะฮะ สวยครับ4ช่องนะครับเอาไปเลย4ช่องจะเข้า free spin แล้วเข้ามาหน่อยเร็ว เรียบร้อยครับตามระเบียบ ไปครับ15นะฮะมาสวยองุ่นช่อง2มา โอ้ลงไหมา4ช่องสวยครับมาองุ่นช่อง2มาเลยแถมมา โอ้โห1 2ลงมาหมดข้างลงมาหมดไม่ลงช่อง2นะครับขยับ30ครับผมมา ไปครับผม มาครับเปิดเทอร์โบครับผมไป เพิ่มมา45ครับ หมดอดแดกครับผมนะตามระเบียบนะครับนะถ้าใครชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับผมนะ นะครับผมนะถ้าแตกก็แจกทุนนะครับถ้าไม่แตกก็ไม่แจกนะครับนะก็ตามนั้นนะครับผมนะ แล้วพบกันใหม่ครับกราบสวัสดีครับผม